Discovery's four computers now have primary control of critical vehicle functions.
Discovery Houston, press to ATO.
สวัสดีครับบังกระเทียมครับตอนนี้เราอยู่กันที่25 Hour by กระเทียมนะครับหรือใช่ครับแน่นอนมันคือที่ตั้งของกระเทียม Service ด้วยนะครับแล้วเป็นที่ตั้งของ 25 Hour ด้วยก็คือติดฟิล์มนะที่เรารู้กันวันนี้ก็โห งานติดฟิล์มก็ยังจ่อคิวกัน แน่นคึกคักนะจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดร้านนะวันนี้ปกติแล้วเนี่ยที่ 25 Hour หรือที่กระเทียม Service นะครับจะหยุดวันจันทร์กันทุกๆวันจันทร์แต่วันนี้ก็คือวันจันทร์นะแต่ก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าด้วยอยู่อย่างนี้เลย ตามชื่อนะครับเมื่อวานติดแรปใสทั้งคันรถตู้เนี่ยช่างเล่นไปถึงตี 2ตอนนี้ยังนอนอืดอยู่เลยยังไม่ตื่นเลยอ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะครับวันนี้ผมมีเจ้านี่ช่วงนี้บอกจริงว่าโหถ้าคลิปเนี่ยคนดูอาจจะเบื่อก็ได้แต่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะเพราะว่าเดี๋ยว มีแต่แบบ ตอนนี้มีแต่ Porsche มางั้นเลยมีแต่แบบ Carrera มาจบ99จบ992มาตอนนี้วันนี้มีนี่991เราย้อนกลับไป1 generation นะครับจากรุ่นปัจจุบันที่เป็นPorsche ในวันรหัสตัวถัง992แต่ตัวนี้เป็น 911 รหัสตัวถัง991นะครับก็คือย้อนไป1 gen ถามว่าคันนี้ทำอะไรวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังเพราะว่า โหไม่พูดไม่ได้คันนี้เพราะเจ้าตัวเจ้าของรถเนี่ย เบื้องต้นเจ้าของรถอ่ะชอบเขาเรียกอะไรเดียชอบ gen นี้ gen ตัวถัง991โอ้ยมั่วละ991มากกว่าแต่เขาอยากได้ชุดแต่งของ992เว้ยแล้วเอาไงอ่ะก็ต้องเอาอย่างเงี้ยเขาก็แบบพี่อ้ำทำให้หน่อยผมชอบมากเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเขา ให้เราทำชิ้นไหนบ้างนะครับนี่เลยนี่เลยเบื้องต้นเนี่ย น่าจะคุ้นเคยกันลิ้นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในตัว992เท่านั้นนะใส่ได้เฉพาะ992งั้นแต่ว่าลูกค้าบอกพี่อ้ำผมอยากได้จริงๆทำให้หน่อยได้ไหมโอ้โหเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะยากนะเพราะมันจริงๆใส่กันไม่ได้เลยแต่ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับเราทำลิ้นหน้าเสกเข้ามาใส่ ให้เขาเรียบร้อยแล้วครับรายการต่อไปนี่เลย กระจกมองข้างคาร์บอนนะครับตรงนี้เขาก็ต้องการให้แค่เรียบๆแต่ว่า ให้มีคาร์บอนไฟเบอร์ ก็จัดการทำขึ้นโมแล้วก็ cover ให้ใหม่นะครับตอนนี้เรามีแล้วนะใครอยากได้ที่เป็นแนวเรียบๆอย่างเงี้ยเรามีจำหน่ายนะครับที่ร้านนะครับแต่จะบอกว่าลินน่าเนี่ยยังไม่ได้มีนะทำแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ custom made ให้เลย one by one ไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับให้เขาใส่หล่อๆไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ทำได้เหมือนกันครับด้านข้างก็เหมือนกันนะครับเราก็ดัดแปลงจาก992เนี่ยมาใส่ตัว991ให้เลย มันก็จะออกคือด้วยความที่ว่าตัวถังอ่ะมันก็ใกล้เคียงกันชิ้นข้างเนี่ยจะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วก็จัดแจงทำเป็นงานคาร์บอนไฟเบอร์ให้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี่ roof spoiler ก็เช่นกันเลย ตัวถังก็ใช่แหละ หลังคาก็ใช่ด้วย มันย่อลงไปอีกนะ ถ้าเป็นตัวปัจจุบันเนี่ยมันจะใหญ่หลังคามันจะใหญ่กว่า นี่ก็ต้องย่อลงแล้วก็ทำคาร์บอนเช่นกันนะครับ มี diffuser หลังนะครับ diffuser หลังเนี่ยเราก็ออกแบบให้ใหม่นะครับ diffuser หลังด้วยความที่ว่ารถคันนี้เป็นท่อออกกลางคู่นะครับ ออกกลางคู่เราก็เลยต้อง ดีไซน์ให้ใหม่เลย พร้อมกับทำครีบเรียงลมให้นะครับ และก็จบด้วยงาน ไม่พ้นหรอกงานคาร์บอนไฟเบอร์เพราะว่าจะที่ร้านเรา ลูกค้ารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมาทำกับพี่แอมกระเทียมเนี่ยต้องคาร์บอนไฟเบอร์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ช่องลมด้านข้างของกันชนหลังก็เช่นกันนะครับหุ้มคาร์บอนไฟเบอร์ให้ลูกค้า นี่และชิ้นสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นเจ้าสปอยเลอร์ตัวนี้ บางคนคุ้นตาไหมครับ ตัวนี้สปอยเลอร์ตัวนี้จะอยู่ในตัว 992 Sport Package เท่านั้นนะครับ ลูกค้าชอบมากเลยโห เฉพาะ wing หลังตัวนี้ผมใช้เวลาประมาณนะครับ 20 วันที่จะต้องทำออกมาให้ได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าจริงๆ คือบอกเลยว่าทั้งระยะตัวถังทั้งต้องมานั่งตัวไอตัวเปิดปิดด้านหลังเนี่ยจะทำมันวางไว้แล้วเนี่ยมันเปิดไม่ได้ แต่เป็นโจทย์ที่ยากมากๆที่จะทำยังไงให้ได้โอ้โหทั้ง แล้วก็ย่อ wing ลงไปก็ไม่สวยนะฮะถ้าจะย่อให้มันเล็กลงเพื่อจะเปิดได้มันก็ไม่สวย แต่ตอนเนี้ย เรามีวิธีการทำของเรานะ <laughs> เป็นสูตรของทางร้านนะก็คือว่าเราทำให้มันใส่ได้ ตอนนี้ใส่ได้ใช้งานได้ปกติ พร้อมมีช่องดักลมนะครับ เอาลมเข้าอากาศเข้าดีกว่าเดิมบอกเลยว่า อากาศเข้าดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับรถคันนี้เย็นสบายแน่นอนนะครับ นี่เลยโอ้โหอยากคือแบบเป็นชิ้นที่จะบอกว่าเป็นงานชิ้นที่โคตรภูมิใจนะ ว่าเฮ้ย โหตอนแรกมันลงไม่ได้ความเป็นไปได้นี่มันน้อยมาก ทรงมันเสียแน่ๆทำยังไงก็ไม่สวย แต่ตอนนี้ทำออกมาแล้วใส่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เหมือนเดิม ไม่มีการย่น ระยะของปีกนะครับ ความกว้างคูณยาวเนี่ยไม่มีการย่นเหมือนเดิมทุกอย่างแม้กระทั่งองศารับลมนะครับ สุดท้ายแล้วก็แบบที่บอกว่างานคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้นบนชิ้นล่าง ตัวคูปดักลมด้วยทั้งหมดเลย ชิ้นนี้บอกเลยว่าค่อนข้างภูมิใจมากนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นโมไว้นะ <laughs> แปลงคันต่อคันเลยนะครับ คือถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจ อยากจะได้ชุดแต่งแบบนี้ให้ ลงมาใส่กับเจ้าตัว Carrera 911 รหัสตัวถัง 991 เนี่ยอยากใส่อย่างนี้เนี่ย ทางเรากระเทียม Service ทำให้ได้นะครับ ใครก็สนใจก็ติดตามได้ครับ นี่เพจนะครับ แล้วก็เบอร์โทร วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะเพราะว่าอยากจะลงให้เห็นจริงๆว่าเฮ้ยเราทำได้นะครับฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กระเทียม Service แล้วกระเทียม Service จะมี กำลังใจที่ อยาก custom อะไรเราทำให้คุณได้แน่นอนครับคลิปนี้ลากันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า บอกเลยว่าไม่เบื่อแล้วคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอื่นแล้วนะครับจะเป็นรุ่นอะไรติดตามชมกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ